อดีตดาราเด็กเสียชีวิตหลังทะเลาะรุนแรงกับแฟนหนุ่ม อดีตดาราเด็กเสียชีวิตหลังทะเลาะรุนแรงกับแฟนหนุ่ม แฟนคลับต่างตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อมีรายงานการเสียชีวิตกะหันทันของอดีตดาราเด็ก นักแสดงสาวอนาคตไกลวัย สิบแปด ปี ซึ่งเบื้องต้นพบว่าเธอทะเลาะกันรุนแรงกับแฟนหนุ่ม จนเป็นชนวนเหตุการณ์เสียชีวิตดังกล่าว ตามสถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่นรายงานระบุว่า โทมินากะ ซานะ โทมินากะ ซานะ นักแสดงสาววัย สิบแปด ปีชาวญี่ปุ่นเสียชีวิตแล้วหลังถูกแฟนหนุ่มนามว่าฮารุกิ อิโตะแทงจนเสียชีวิต โดยทางคุณแม่ของซานะเห็นลูกสาวนอนจมกองเลือดจึงเรียกรถพยาบาล แต่สุดท้ายเธอก็หมดลมหายใจ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน โทมินากะ ซานะนัดแฟนของเธอและขอยุติความสัมพันธ์ แต่ฝ่ายชายไม่เห็นด้วยทั้งสองจึงทะเลาะกันอย่างรุนแรงในรถ เธอออกไปแต่พบว่าเธอลืมกระเป๋าไว้ที่แฟนของเธอ เมื่อเธอได้กระเป๋าคืนนักแสดงหญิงนึกออกว่าเธอทำกุญแจหาย ตำรวจแนะนำให้ซานะ เปลี่ยนแม่กุญแจอันใหม่โดยเร็วและเผื่อว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ทั้งนี้ตามคำบอกเล่าของฝ่ายชายบอกว่า เขาขโมยกุญแจของซานะและพยายามแอบเข้าไปในบ้านของเธอ เมื่อพบนักแสดงสาวที่ลานจอดรถฮารุกิ อิโตะใช้มีดแทงหลายครั้งจนแฟนสาวเสียชีวิต หลังจากนั้นผู้กระทำความผิดก็รีบไปที่สถานีตำรวจเพื่อมอบตัวเมื่อรู้ว่าแม่ของซานะแจ้งความกับตำรวจแล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับโทมินากะ ซานะเป็นดาราเด็กชาวญี่ปุ่น เธอได้เข้าร่วมในละครเวทีหลายเรื่องและได้เซ็นสัญญาการจัดการกับบริษัทเอทีมซาน่า เป็นรุ่นน้องในบริษัทเดียวกับนักแสดงสาวโยชิโอกะริโฮและนักแสดงอาซากะโคไดในปี สองพันสิบเก้า ต่อมาเธอหยุดอาชีพการงานเพื่อโฟกัสกับการเรียนแทน